เอาแต่เอี๋ยว เขาไปนั่งไหนกันหมดน่ะ
ไม่รู้เลย
เอาทำไมเขาทิ้งให้เราอยู่สองคนน่ะ
จ่าชัยอ่ะ
นี่ดูเมียแต่เอี๋ยวสิไปนั่งใกล้ผู้บ่าวอ่ะ โอ้ไว้ใจไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไอ้นุ่นเมื่อกี้นั่งตรงนี้ลุกไปทำไมอ่ะ
ว่านั่นไงพี่อุ้มนั่งอยู่นั่นไง
เอาแล้วทำไมตีมันนั่งใกล้ผู้หญิงมันไม่มานั่งกับเมีย
เออไอ้เอ๋ก็เหมือนกันอ่ะ
เออเห็นผู้ชายไม่ได้นะเจ้านั้นน่ะ
เออ
เจ้านี่ก็เห็นผู้หญิงไม่ได้
โอ้ยผมทองไม่ได้เลยเนาะ
เออ
เออดูว่ะอันนั้นก็ทองอันนี้ก็ทอง
เห็นว่าเราไม่สวยหน่อยเห็นว่าแต่เอี๋ยวดำหน่อยก็ทิ้งกันเลยอ่ะ
ผมทองมันดีตรงไหนวะต้องไปย้อมผมทองเหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ย
แต่เอี๋ยวไปย้อมผมทองก็เหมือนนิโกรย้อมผมเนี่ย
ตกลงที่ว่าผมนะ
ไม่พูดถึงเฉยๆไปตามเอาเมียมาเลย
อ๋อ เอ๋มานั่งนี่ดิ
อะไร
ตี
ไม่เมียบ่นแล้ว
ตัวเองมานั่งกับเมียสิ
ไม่เอาเมียบ่นแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่าชีวิตทั้งชีวิตไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลย
โอ้ก็ทางนั้นมันมีอะไรหรอ
กินข้าวอยู่แห่ซื้อแก้วพลาสติกมา
มันน่าจะมีผู้ชายหล่อๆอ่ะ
จ่าชัยก็ไม่ใช่นะใครอ่ะ
กินไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะ
อันนั้นครูเนาะ
อันนั้นครูในกองยืนมีอะไรจอบคุยน้องยืนนี่
ราดหน้ากินมันอ้อยซีเต้ กี่อ้อยเจี๊ยดะมุก ราดหน้า
ราดหน้า
ก็ราดหน้า
พี่จะเอาจริงเหรอ
ใช่
ไม่ให้กิน
ไม่
เดี๋ยวราดหน้านี่เอามาจากไหน
ของจ่าชัยมาจากประโคนชัย
จ่าชัยมาจากประโคนชัย
ใช่
แล้วก็แยกวงนะฮะ อันนี้วงหนึ่งนะฮะ อันนี้วงบวกวงไฮโลครับเนี่ย
นี่
เต็งตั้มนะโอ้ยเต็งตั้ม
หมวยไทย
หมอยไทยเหรอ อันนี้หมอยไทยไหม
ครับอันนี้ก็คนสุรินทร์เหลาเหมือนกันนะฮะ
เต้มันเป็นคนสุรินทร์เต้มันคนกรุงเทพ
เอาคนกรุงเทพเหรอ
บาทอันนี้มันสิงคโปร์
อันนี้ เขาจะใช้เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ ร้านหน้าครับ
เออราดหน้าไหนราดหน้า ราดให้ดูหน่อยสิ
มันจีเรกระปุก
นี่ไม่ใช่เชียร์เซนนะครับยังว่าท่านเหตุพอฝนตกก็นะครับเรียกคอนเทนต์ครับ
เอาน้ำตำเลย
โหตั้งนาน ตั้งนานไม่แบ่งให้เพราะเนี้ยอิ่มแล้วอะมา
เออ
เพิ่งส่งมาให้
ตำมาใหม่เองเมื่อกี้เอง
คุณกินจนจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้สรุปเอาไหมเนี่ยเอาไหม
เอา
ฮะ
เอา
เอาดิ
เดี๋ยวโยโม่
เอ๊ะอะไรวะเกินไปมั้งนะ
จะซีโบ
สเดตียุยดะไรไปยุยสได นี่เมตโกเองโบนี่แน่จะซีจะนี่นะ ระวังโปรตีนเยอะเนี่ยอันนี้นะโปรตีนเจริญแต่เอียวตีซีนี่ไตรนังบานฉลาด ค่อยกินปลา
เตมัดฉลาดเฮ้ย
นี่อ้อยแต่เอียว
เตมซีเต
อ้อยแต่เอียวเลยได้นี่นะ มา
จะดูพี่เอื้องกินตำส้มนะครับบอลละหง
บทละหองโมเดอร์จ้าบทละหอง จะงานจะงาน ดูเตียวไทยบีแต่โต เคยนัดตีนกาเบียร์ ไทยนับบีแต่
เตะก็ซีตัวก็ได้โต เน่
อืม อร่อยมาก
ยังไง ผมกินไม่ได้ดอก
เพราะ
ฮอร์
มันเผ็ดอ่ะ
มือเต็นตีก็ตะเด้ง
ไม่เผ็ดหรอ
นี่ก็บรรยากาศอยู่บ้านพี่อ๋อ ไม่
ต้องกินก่อนสองถ้วย
ไม่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจ่าชัยเอ้ย
เออ
เปิดมามันก็ผิดเลย
เปิดแล้วก็ผิด ราดหน้าราดหน้าเดี๋ยวผมชิมให้เบิ้ง
เสียตีนี่3 จานแล้ว
กันเข่า
พี่ต่อกินเป็นกะละมังเลยนะ
อิ่มไหมยัง
อิ่มฮะ
อิ่มไหมยัง
ไม่ผมถามพี่อะอิ่มยัง
ยังครับยัง
เพราะว่าของจ่าชัยปรุงแล้วไม่ต้องคน
คนไม่ต้องปรุง
คนไม่ต้องปรุง แล้วถ้าปรุงไม่ต้องคนเป็นยังไง
นี่แล้ว
นี่ก็บรรยากาศนะครับฝนตก ฝนตกครับ ดูเจ๊เอื้องครับสวยนะครับสวยที่สุด
ใช่เพราะว่านั่งอยู่คนเดียวตอนนี้ก็เลยสวยที่สุด
สวย ใช่ แล้วคนอื่นเขาก็นั่งอยู่ทำไมว่าคนอื่นเขาไม่สวยนะ
ไม่ใช่ใครบอกว่านะ
เนี่ยน้องนุ่งก็นั่งอยู่
เมื่อกี้นั่งอยู่ในเฟรมมีคนเดียวไงก็เลยบอกว่าสวยสุดเพราะนั่งอยู่คนเดียว
นั่นอะไรยังเห็นเจ๊เลยอ่ะ ทำไมว่าเจ๊ไม่สวยอ่ะ เออนั่นน่ะเจ๊ยังมองอยู่เนี่ยน่ะอยู่ในเฟรมเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเปิดร้านกาแฟให้ ชงเก่ง
ชงเก่งด้วย
แปลวแววแววไม่ทันมุกนะเนี่ย
เปลวเห็นไหม
บอกแล้วให้กินปลา
ขนาดเจ๊อยู่ไกลๆเจ๊ก็สวยกว่าอีกอ่ะ
เราต้องกินปลาอะไรอ่ะปลาวาฬ
ปลาอะไร
ปลาร้า ตะเอียวปลาร้าก็พอแล้ว
ปลาร้า เอานี่อยากสวยด้วย
เห็นไหมเขาอิ่มแล้วเขาไม่อิ่มเขาตะเอียวไม่มีประโยชน์หรอก
ใช่
ไม่มีคุณค่าไม่มีค่าไม่มีความหมาย
ใช่ครับ ใช่
ไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะสรุปง่ายๆไม่มีดีอ่ะ
ก็ผมไม่ได้ขายเนื้อวัวไง
ไม่จำเป็นต้องมีไม่จำเป็นต้องเนื้อวัวก็ได้
ทำไมอ่ะ
A B C D
โอ
E
้ แปวแววแวว วิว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 
มาตั้งไกลก็ได้มุกนี้นะ
วิว
มาตั้ง80 โลได้มุกแค่นี้เหรอ
เออ
ค่าเดินทางเลยมุก
ไม่คุ้มเลยอ่ะ
เมื่อกี้กินปลาน้อยไปหน่อยไงปลาลามตัวเล็กไง
ใช่ไหม
รถปลาตัวใหญ่
อืม
ปลาขอ
ปลาปล่อยตัวใหญ่กว่า
เบลเบล
ต้องแทน
ไม่กินอีกไหม
ไม่จ้ะ
แม่มันจะเย็นมาแล้ว
นี่ก็เย็นแล้วครับ4 โมงแล้ว5 โมงแล้ว
ไม่เย็นอย่างเดียวชิ้นเปียกด้วย
เหน่งเหน่งต้องไปตามทำฟันนะเนี่ย
จืน ไปไหนต่อ
มีนัดกับหมอฟัน
ฟันหมอหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยจะฟันหมอเหรอฮะเน่ง ดันหมอไปฟัน
เนี่ยต้องโทษประธานห้าง
ทำไมอ่ะ
โทษไอ้ตามพากันไปดัดฟันเห็นไหมลูกน้องพี่อะอยากไปดัดฟันตามเลย
ผิดถึงฮอดประธานห้างอีก
ใช่ประธานห้างไปดัดฟันปุ๊บไอ้ตามดัดตามปุ๊บมาลามมาถึงเหน่ง
เออเอเดี๋ยวพาเขาไปตัดฟันหน่อยนะ
ช่างเอี่ยวไม่ต้องดัดฟันดัดสันดานก่อน
อุ้ย
แรงมาก
เอาอีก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 
นี่เลยพี่เอื้องนะอู้
ก็พี่เป็นคนตรงๆคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเนี่ยคนแบบนี้คบได้นะ
ใช่ไหม
คือคิดยังไงพูดบอกออกมาจากความรู้สึกไม่อ้อม
มันยากนะหนูว่าดัดสันดานนี่
เอเอหยุดเลยเอไม่ต้องพูด ให้พี่เอื้องพูดคนเดียวเอจะพูดทำไม
มาด้วยกันจริงใช่ไหม
เอมากับเขาไหมเนี่ย ให้พี่เอื้องพูดคนเดียว
ใช่เพราะพี่อาวุโสกว่า
ใช่เออ เอเป็นรุ่นน้องเขา เออ เห็นไหมเดี๋ยวจะราดหน้าพี่เอื้องอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พี่พูดทุกคนถูกใจมากเลยอะ
ใช่ไหมถูกใจไหม FC ถูกใจไหม
เลยอะ FC ก็ถูกใจแน่เลยคลิปเนี้ย
ใช่ไหม
ตัดแค่จดเนี้ยไปนะเมื่อกี้ เอาขึ้นท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุก
ช่างเอี่ยวไม่ต้องดัดฟันหรอกดัดสันดานเนี่ยคำเนี้ยขึ้นฮุกปุ๊บคนดูไม่ออกเลย รับรอง10 ล้านวิว
ไม่ออกเนี่ยเขาคอมเมนต์มาเต็มเลยดัดสันดานก่อนดัดสันดานก่อน
เออ
เออ FC จะให้ผมดัดสันดานเหรอ โอ้โห ดัดฟันไม่ต้องดัด ดัดสันดาน
เอาไปใส่แคปชั่นดิโพสต์ปุ๊บแล้วก็ยิ้มฟันดัด
พี่เอามีเสื้อมังกรยัง
ผมไม่มีครับ
เดี๋ยวผมเอาให้
เชื่อมั้ง
เดี๋ยวนะเราไปใส่ดอกเสือมังกรอะไรตั้งแต่เสือขี่กันเลย
โอ้แต่ปียุบไม่เหยนะ สายลิ้นมายางเลย
เรารออะไรคนหาที่สองปี
ฮะ
ใส่เต่าใส่มอก็ตัวตำรวจเนี่ย
เนี่ยเบิ่งว่า